มาถึงแล้วครับถ้ำนาคาครับบรรยากาศครับ ด้านหลังผมนี่คืออ่าเขาที่ว่าต้องขึ้นไปเทิงถ้ำครับ อันนี้เอารถเขามาจอดข้างในครับ เป็น มากับลูกค้าแบบ วี ไอ พี ครับ ข้างขึ้นครับ ตอนนี้พวกผมเอารถมาจอดด้านหลัง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง พลขับ แต่ละคนว่ามาถึงสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว พลขับเพิ่นสิอยู่กันจั่งใดนะครับ เนี่ยขั้นแรกครับมาถึงแล้วครับขั้นแรก นี่ครับ บรรยากาศ ของการพลขับ มาถึงสถานที่ท่องเที่ยว เขาต้อง อยู่กันจั่งใดครับ เจ้าแรกก็ นอน คนที่สองขั้นที่สองก็นั่งสบาย อันนี้ก็นั่งสบายครับ แต่หลับอยู่เด้อครับ ไปเรื่อยครับ บรรยากาศ ถึงสถานที่ท่องเที่ยวเราพนักงานครับเขาเพิ่นสิอยู่กันจั่งซี้ครับ อันนี้ก็ ขั้นที่สามครับ เพิ่นก็นอนสบายขั้นที่สี่ก็เบิ่งโทรศัพท์สบายครับ มาแบบ ชิลๆครับ เพราะว่าหันมาถ้ำนาคานี่ได้พักผ่อนเต็มที่แน่นอนครับเพราะลูกค้าลูกค้าขึ้นไปพุ่นนะครับ ยอดเขาพู้นครับ ลงครับ นี่ครับเบิ่งรถเจ้าถิ่นเพิ่นบัดนี้ เจ้าถิ่นเพิ่น เพิ่นบ่ไปใดเพิ่นย้านรถเพิ่นหายเพิ่นนอนในรถครับ เจ้าถิ่นบึงกาฬ ครับ เขาสูงๆพู้นครับ ไปกลับสี่กิโลครับ
ไปย่างไปย่างนำทางไปไล่สด
อันนี้ลานจอด วี ไอ พี ครับข้างในครับ แต่ข้างนอกรถจอดโคตรหลายครับ อยู่ข้างนอกอะรถจอดมื้อนี้นะเต็มลานครับเพราะมื้อนี้เป็น เขาเรียกว่าไอ้ พากันมาเบิ่งบั้งไฟพญานาคครับมื้อนี้ เสร็จจากนี้พวกผมก็สิไปที่ไอ้ รัตนะครับ ไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคครับ เดี๋ยวบรรยากาศจั่งใดเดี๋ยวผมอัดคลิปลงให้เบิ่งนะครับ คนหลายแน่นอนครับ